สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการแก้ไขชิ้นงานที่เป็นลายเพิร์ลนะคะ กรณีที่ห่วงหลุดแล้วเราไม่อยากจะแก้ไขโดยการรื้อแล้วก็ทำใหม่ถักใหม่นะคะ มีวิธีการง่ายๆอย่างนี้นะคะ ตัวช่วยของเราก็คือเข็มโครเชต์เหมือนเดิมนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ จาก เนี่ยค่ะ ตอนแรกเราต้องมาดูก่อนว่าชิ้นงานของเราเนี่ยตัวที่เกิดห่วงมันหลุดมันอยู่ช่วงไหน จะเห็นใช่ไหมคะว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือจะต้องแยกชิ้นงาน ให้มาอยู่ช่วงที่มันเกิดข้อผิดพลาดนะคะ โดยใช้ไม้นิดอีกอันนึง มาช่วยนะคะ คือก็จะทำการถอด ห่วง แบ่งเป็นสองด้าน ถอดมาเก็บไว้จนถึงช่วงที่ห่วงหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ แยกเป็นสองส่วน อันนี้จะเห็นชัดเจนมากว่าตัวเนี้ยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะ พอแยกชิ้นงานอย่างนี้แล้วนะคะ ก็จะใช้เข็มโครเชต์ค่ะ มาช่วยนะคะ อันดับแรกก็คือหาห่วงที่มัน หลุดก่อน เนี่ยค่ะ จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ พอเจอก็จะใช้เข็มโครเชต์นะคะ คล้องไว้ แล้วก็เช็คดูว่าห่วงที่หลุดเนี่ย ทั้งหมดมันกี่ห่วงนะคะ เพื่อนๆก็นับอย่างนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ 1 2 3 4 จะเห็นว่า ห่วงเรามันหลุดไป4ห่วง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการถักเพิ่มก็คือซ่อมแซมเพิ่มห่วงขึ้นไป4ห่วงนะคะ วิธีการก็คือ ใช้ห่วงถ้าเป็นลายเพิร์ลนะคะ อันนี้คือลายเพิร์ลนะคะ จะแตกต่างจากลายนิดนิดนึง ก็คือ ใช้ ห่วง ตัวที่มันหลุดนี่นะคะ ห่วงแรกคล้องสอดเข็มเข้าไปใน ห่วงที่เราคล้องได้ แล้วก็เกี่ยวกับหลังอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ห่วงหนึ่ง หนึ่งแล้วนะคะ นี่อันที่สองก็จะใช้วิธีการ สอดข้างใต้ นะคะ ให้ได้ห่วง แล้วก็คล้อง อันนี้ก็จะทำ ระวังนิดนึง ก็จะได้สองแล้วนะคะ พอได้สองแล้วตัวที่สามก็คือ เอามาไว้ข้างหน้านะคะ ห่วงที่หลุดเอามาไว้ข้างหน้า ห่วงปกติที่เราคล้องได้ แล้วก็คล้องข้างใต้สี่ สามแล้วนะคะ ตัวที่สี่ก็คือเหมือนเดิม เอาห่วงที่หลุดมาไว้ข้างหน้า ห่วงที่ถูกนะคะ ห่วงที่เราเกี่ยวได้ แล้วก็สอดเข็มจากด้านหลังด้านล่างเนี่ยนะคะ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวด้านหน้าไป แล้วก็ดึงขึ้นมา จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ห่วงครบแล้ว ระวังเวลาไหมหมดอย่างนี้นะคะ เก็บให้หมด ตัวนี้ ใหม่ เนี่ยค่ะ อย่าให้ไหมแตก สอดเข้าไปให้ครบ เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าเกี่ยวขึ้นมาได้หมดแล้วนะคะ ระวังเวลาตัวที่ถูกเนี่ยค่ะจะหลุดด้วยนะคะอีกด้านหนึ่ง ต้องเกี่ยวไว้ดีๆเพราะว่าเวลาเราดึงความตึงมันก็จะทำให้โซ่อื่นมันก็จะมีผลด้วยเนี่ยค่ะพอเราดึงกลับมาเราได้ห่วงครบแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่เข้าไปในไม้นิดของเราค่ะปกติ เนี่ยค่ะก็จะเป็นการ ซ่อมงานโดยที่ไม่ต้องรื้อทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะลายก็จะเป็นลายปกติแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็จะถอด ห่วงที่เราเอาคล้องไว้เนี่ยนะคะกลับ มาไว้ด้านเดิมเพื่อที่ทำการถักต่อ ไปได้เลยนะคะ ให้อยู่ใน สถานะเดิมก่อนที่เราจะทำการแก้ไข เนี่ยค่ะ ชิ้นงานเราก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือกลับมาถูกปกติครบ โอเคค่ะหวังว่า จะเป็นการ ช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆได้นะคะอันนี้คือการแก้ไขห่วงหลุดในลายเพิร์ลนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ